ไอ้โม่งนะหรือว่า Toyota Commuter มันก็คือรถตู้นั่นแหละเออถ้านึกไม่ออกไอ้รถตู้วิ่งวินน่ะเออแต่แต่ไม่ใช่โฉมปัจจุบันนะโฉมปัจจุบันเขาเรียกหน้ายาว แต่ว่าโฉมที่แล้วเนี่ยเขาเรียกไอ้โม่งไอ้โม่งอ่ะก็รุ่นนี้ต้องบอกว่าราคามือสองเนี่ยคุณดูได้แต่ว่าเอาเป็นเกณฑ์ไม่ได้ เพราะว่าปีเดียวกันรุ่นเดียวกัน ราคาบางทีห่างกันเป็นแสน บางทีรุ่นเดียวกันปีเดียวกันห่างกัน สองสาม แสนก็มี มันมาจากสาเหตุอย่างแรกก็คือมันมีรถสองประเภทในตลาดกลุ่มนี้ คือรถบ้านแท้ๆ คือมันจะรถบ้านมันก็ไม่เชิงบ้านหรอก คือส่วนใหญ่มันรถบริษัททั้งนั้นน่ะ แต่เป็นบริษัทแบบส่วนตัววิ่งเล่นทั่วไปก็อาจจะไม่ได้หนักมาก อาจจะวิ่ง สี่ห้า แสนจริงอ่ะแต่แบบไม่ไม่ได้โทรมมากนะ อันนี้ก็คือป้ายฟ้านะวิธีการสังเกตคือมันจะเป็นป้ายขาวฟ้าขาวอักษรฟ้านะก็อีกอย่างหนึ่งเป็นพวกเคยเป็นรถรับจ้าง คือเคยเป็นป้ายเหลืองแล้วมายกเลิก ถ้าเปรียบง่ายๆก็เสมือนเป็นแท็กซี่ของรถตู้นั่นแหละ พวกนี้ก็จะเป็นรถติดแก๊สซะเยอะ แล้วก็วิ่งกันตามอนุสาวรีย์ฟิวเจอร์รังสิตอะไรเงี้ยวิ่งกันโอ้โหพวกนี้ไมล์ไม่มีต่ำกว่าล้านหรอกเผลอๆจะสองล้านเลขไมล์วนมาแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกอย่างเงี้ยอ่าน็อกรอบแล้วก็จะเคยเป็นป้ายเหลืองแล้วก็มายกเลิกแล้วก็มาจดใหม่พวกนี้ถามว่าเล่นได้ไหมเหรอมันเหมือนเราซื้อแท็กซี่ถอดป้ายคือเรารับสภาพได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่จะขายถูกไปเลยนะขายถูกแบบทิ้งห่างเป็นแสนเลยนะซึ่งเพราะฉะนั้นราคาในเนี้ยดูคร่าวๆได้แต่เอาเป็นเกณฑ์ไม่ได้อย่างหนึ่งที่ทำให้ราคามัน diff กันเยอะคือมันจะวัดกันที่ชุดแต่งข้างในที่เขาเรียกกันว่าเบาะ วี ไอ พี แต่ง วี ไอ พี แล้ว วี ไอ พี ข้างในเนี่ยมันก็มี วี ไอ พี หลายเลเวลอีกนะมันมี วี ไอ พี เฉพาะเบาะที่เป็นเบาะตัวใหญ่เบาะนวมแต่เพดานเหมือนเดิมก็มีกแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้าไปแล้วเหมือนอยู่ในแบบผับ อี ดี เอ็ม อ่ะเหมือนแบบว่า เหมือนแบบเอ๊ะเข้ามาเอ๊ะอยู่ อาร์ ซี เอ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลขไมล์จริงๆต้องบอกว่าวัดยากเหมือนกันเพราะว่าด้วยอายุอานามสิบกว่าปีก็ดีหรือว่าผ่านมาหลายมือก็กอไมล์กันซะเยอะอ่ะพูดง่ายๆอ่ะนะซึ่งเรามันก็จับมือใครดมไม่ได้หรอกแต่คนเอาไปแบบรถตู้ส่วนใหญ่ก็ทำใจมาส่วนหนึ่งแล้วว่าเลขไมล์เท่าไหร่ก็ช่างแม่งเหอะ <laughs> ไอ้มันไอ้มันวิ่งได้ก็แล้วกันอะไรเงี้ยเพราะบางคนก็หนึ่งก็คือเอาไปทำงานต่ออ่าเอาไปเอาไปทำมาหากินต่ออะไรเงี้ยแล้วถ้าดูหน้างานแล้วมันโอเคราคารับได้ก็โอเคไปทำเงินต่ออ่ะว่าง่ายๆกับสองแบบเออก็คุ้มแล้วอะไรเงี้ยเออได้ของแต่งได้ วี ไอ พี มาก็คุ้มแล้วแต่รุ่นนี้ต้องบอกว่ารถตู้วิ่งวินนี่จะประหลาดนิดนึงคือป้ายแดงล้านหนึ่งมือสองบางทีล้านสองเพราะว่าบวกชุดแต่งเข้าไปแล้วแล้วไม่ต้องรอเพราะว่ารถตู้จริงๆเวลาจดจะนานกว่ารถบุคคลเวลาจะจดขึ้นมาจะนานกว่า นะครับอ่ะก็ถ้าท่านจะเล่นนะฮะแนะนำเล่นดีเซลก็จะโอกาสเจอรถป้ายเหลืองน้อยหน่อยนะครับโอกาสจะเจอรถป้ายเหลืองน้อยหน่อยนะเล่นดีเซลเล่นปีท้ายๆแล้วกันนะที่เหลือก็แล้วแต่สภาพวัดกันที่ชุดแต่งนะก็พูดยากไม่ถนัดรถตู้แล้วกันพูดได้จากประสบการณ์ที่พอเคยผ่านตามาบ้างประมาณนี้แล้วกัน
สิบเก้า ศิลปากรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา